เอาเลยครับทุกคนทุกท่านสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับวันนี้จะมาทำคลิป LR kale และ Caulifla Super Saiyan สอง EZA กันนะก็จริงไอ้เจ้าเนี่ยเนี่ยมันมา EZA ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานผมก็ไม่ได้ทำคลิปไปมาทำคลิปวันนี้แทนนะฮะก็มาลองดูกันว่าคู่หูคู่นี้นะครับคู่หูเดอะแบกของจักรวาลที่หกลองมาจากตัวตัวใหม่ตัว kale ตัวใหม่อะนะว่ามันจะเล่นจริงเป็นยังไงมีความสามารถปรับเปลี่ยนไปตรงไหนบ้างต่างจากเดิมยังไงเดี๋ยวจะมาเริ่มดูกันเลยสำหรับคู่หูกล้วยหอมจอมสนนะครับเพราะว่าคู่นึงก็เป็นกล้วยตอนสุกแล้วนะคือคนนึงอ่ะเป็นกล้วยตอนที่สุกแล้วไอคนนึงก็เป็นกล้วยตอนยังดิบอยู่สังเกตดูได้จากสีผมนะครับอย่างของคาลิฟูล่าเนี่ยเป็นสีเหลืองก็เรียกได้ว่าเป็นร่างที่เสร็จสมบูรณ์นะปอกเปลือกกินได้เลยเป็นกล้วยที่สุกแล้วแต่ของ kale เนี่ยเป็นกล้วยที่ดิบนะครับต้องทิ้งไว้สัก สามสี่ วันก็ถือว่าจะได้มากินได้เหมือนกับคาลิฟูล่าไม่งั้นคือไม่อร่อยนะกล้วยที่ดิบแล้วผมเคยลองกินแล้วมันไม่ไหวจริงมันฝืนนะมันขมเออใครมันจะไปกินกล้วยดิบอ่ะถูกไหมไม่มีเออแล้วเมื่อไหร่มึงจะพูดถึง skill ก็หลังจาก EZA นะครับผู้นำก็นำให้กับทีม Joy Force นะครับคีบวกสี่ทุกอย่างบวกหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ตัวดีสีฟ้าคีบวกสี่ทุกอย่างบวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของความสามารถผู้นำเนี่ยไม่ได้ดูโดดเด่นเท่าไหร่นะก็นำ Joy Force ขึ้นมาแค่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เฉยๆเพราะทีม Joy Force ก็มีผู้นำที่ดีอยู่แล้วอย่างไอโกเบฟ้าเบอร์วายนะครับแต่ว่าถ้าไม่ตายนะฮะมาลองดูท่าไม่ตายหลังจากการ EZA นะถ้าไม่ตายท่าสิบสองคีจะเป็นการ stack defense ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม เอ ที เค ตัวเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn นะครับส่วนท่าไม้ตายใหญ่ สิบแปดคีเนี่ยเป็นการ stack defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันแต่ว่าจะสามารถ lower เอ ที เค ของฝ่ายตรงข้ามได้ก็คือก็คือทั้งสองท่าเนี่ย stack defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ว่าท่าเล็กเนี่ยมันจะเพิ่ม เอ ที เค ตัวเอง สามสิบ ส่วนท่าใหญ่เนี่ยเป็นการลด damage ศัตรูแทนอะไรแบบนี้ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับต่อไปความสามารถ passive หลังจากการ EZA นะของคู่หูคู่นี้จะมีการตั้งต้นคีบวกสามแล้วก็ เอ ที เค Defense เนี่ยบวก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งต้นนะครับมีการโจมตีเบิ้ลธรรมดาซึ่งมีโอกาสที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการติดเป็นท่าไม้ตายได้เลยแบบไม่ต้องมีเงื่อนไขขอให้คุณดวงมาก็พอนะครับแล้วความสามารถต่อไปความสามารถที่สองเนี่ยตัวละครนี้จะมี เอ ที เค Defense นะครับบวก หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับตีเบิ้ลท่าไม้ตายอ่าไม่ใช่เบิ้ลท่าไม้ตายเบิ้ลธรรมดาหนึ่งครั้งซึ่งมีโอกาสที่ great chance หรือว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในการติดเป็นท่าไม้ตายนะครับเมื่อตัวละครนี้มี เอช พี ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่านะครับหมายความว่าไอ้ passive ที่ว่ามันเนี่ย เอ ที เค Defense เพิ่มตีเบิ้ลเพิ่มอะไรแบบเนี้ยมันจะสามารถทำงานได้จะสามารถ run passive ได้ต่อเมื่อคุณมีเลือด หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่าต่ำกว่านี้นะครับดังนั้นผมว่ามันค่อนข้างจะทำยาก ถ้ามันเป็น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามากกว่าเนี่ยจะทำง่ายเลยเพราะว่าแค่เปิดมาก็ทำได้แล้วแต่ว่าอันเนี้ยตัวละครเนี่ยมันต้องเจ็บตัวก่อนนะครับถึงจะเก่งพูดง่ายๆเลยคือต้องเจ็บตัวก่อนต้องโดนโจมตีให้เลือดลดก่อนแล้วค่อยเก่งส่วนความสามารถต่อไปความสามารถที่สามจะมีการบวกคีหนึ่งคีนะครับแล้วก็ โอกาสในการหลบเนี่ยบวก หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งบวกสูงสุดก็คือบวกคิบวกหกแล้วก็โอกาสในการหลบเนี่ยบวกไปถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวซึ่งจะบวกต่อการโจมตีที่ตัวละครตัวนี้โจมตีนะครับหมายความว่ายิ่งตัวละครนี้เนี่ยโจมตีบ่อยเท่าไหร่มันก็จะยิ่งหลบเก่งแล้วก็ยิ่งได้ไม้ตายง่ายขึ้นเท่านั้นนะครับซึ่งไอ้ตรงเก็บความสามารถโอกาสในการหลบเนี่ยคือเรียกได้ว่าเก็บเพลินๆนะครับเพราะว่ามันขึ้นโอกาสทีละ หกเปอร์เซ็นต์ และมันเต็มก็คือต้องเก็บไปถึงกับ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือคุณต้องให้เขาเนี่ยโจมตีครบ สิบเอ็ด ครั้งเรียกได้ว่าเก็บ passive เพลินๆนะครับตีแบบเพลินๆเลยทีเดียว สิบเอ็ด รอบนะแต่ถามว่าเยอะไหมสำหรับ kale คาริคู่นี้บอกเลยว่าไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับถึงแม้ตี สิบเอ็ด ครั้งเนี่ยของตัวละครตัวอื่นเนี่ยอาจจะดูเยอะแต่ว่าของคู่เนี่ยมันไม่ได้เยอะมากด้วยความที่ว่าตัวนี้นะครับมีการตีเบิ้ลที่เก่งส่วนความสามารถต่อไปนะครับคู่นี้จะมีการบวก เอ ที เค เพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ จะบวกต่อจำนวนตัวละครที่อยู่ใน cat จักรวาลที่หกหรือว่าจอยฟอร์สหรือว่าเพียวไซย่านะครับที่อยู่ในทีมที่เขาอยู่นะครับยิ่งมีตัวละครพวกนี้เยอะเท่าไหร่เนี่ยมันก็ยิ่งบวก เอ ที เค ตันเยอะเท่านั้นนะเต็มที่ก็คือมันก็นับตามตัวละครนะครับทีมทีมนึงเนี่ยมีตัวละครทั้งหมดอยู่ประมาณหกคนใช่ไหมนั่นแหละก็จะได้ เอ ที เค เพิ่มขึ้นประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นนะครับแล้วความสามารถสุดท้ายนะครับตัวละครนี้จะสามารถตีเบิ้ลท่าไม้ตายแน่นอนนะครับตีเบิ้ลแน่ๆแหละเมื่อเจอศัตรูที่อยู่ใน cat เพียวไซย่าหรือว่า cat Universe Survival Saga นั่นเองก็คือ cat จักรวาลนะครับถึงจะสามารถการันตีตีเบิ้ลได้นะซึ่งก็มองว่าสอง cat นี้เป็น cat ที่ ไม่ได้แบบว่าจะเห็นกันมุมกว้างเท่าไหร่อ่ะอย่างเพียวไซย่าเนี่ยเราสามารถเห็นได้จากพวกด่าน Fighting Legend Goku Beta หรือว่าพวก Red Zone Bully แต่มันก็ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับก็อาจจะไปเล่นในพวกด่านฉลองปีอันเนี้ยเล่นได้เลยเพราะมันเจอเพียวไซย่าบ่อยแต่ว่าไอ้ Universe Survival Saga เนี่ยเราไม่ได้เจออยู่แล้วตรงนี้มันเจอน้อยครั้งมากๆเลยนะครับนั่นแหละนี่คือความสามารถทั้งหมดของคู่หู kale คาริหลังจากการ EZA นะครับสรุปทบทวนสั้นๆอีกครั้งหนึ่งทบทวนกันใหม่นะครับก็มีการตั้งต้นหนึ่งร้อยสามสิบตัวละครนี้ยิ่งโจมตีเยอะยิ่งเก่งนะครับได้ไม้ตายง่ายขึ้นแล้วก็ได้โอกาสหลบมากขึ้นโอกาสในการหลบเนี่ยมันตามที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าโอกาสหลบของตัวละครนี้ค่อนข้างจะสูงเลยเรียกได้ว่าเกือบ great chance นะครับสามารถที่จะหวังพึ่งได้ในช่วง late game เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็หลักๆก็คือตรงนี้เนี่ยมันต้องเล่นในพวกทีมแบบพวกทีมเพียวไซย่ากับจอยฟอร์สเพราะยิ่งตัวละครเนี่ยครับมีเพื่อนที่อยู่ใน cat ที่ว่ามันเนี่ย cat เพียวไซย่า cat จอยฟอร์ส cat จักรวาลหกเนี่ยยิ่งมีเยอะเท่าไหร่นะครับ damage ของตัวละครนี้ยิ่งเพิ่มเท่านั้นดังนั้นเนี่ยทีมที่ผมจัดมาก็เลยจะเป็นทีมทีมนี้นะครับเป็นทีมจอยฟอร์สที่เกี่ยวข้องกับพวกเพียวไซย่าซะมากกว่านะมันก็เลยจะเป็นทีมที่ทำให้ตัวของ kale คาริเนี่ยได้ความสามารถแบบ boost up เต็มที่เลยนะครับจากการบวก เอ ที เค สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อจำนวนที่ว่ามาของเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับและยิ่งบวกกับว่าผู้นำของเราเป็นโกเบฟ้านะครับโกเบฟ้าสามารถนำ LR kale คาริได้แบบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะด้วยความที่ว่าเขานำจอยฟอร์สแล้วก็ นำเพิ่มเติม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับขัดเพียวไซย่าด้วยดังนั้นเนี่ย kale คาริของเรานะครับจะเป็นการ showcase ในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการ showcase แบบเต็มที่เลย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ลิงเวลสิบ หนึ่งเส้นทางนะครับอ่าแล้วก่อนจะไปเล่นการพูดถึงเรื่องการอัพเส้นทางว่าอัพไปทางสายไหนนะครับตัวนี้ตีเบิ้ลเก่งอยู่แล้วดังนั้นคำตอบง่ายๆเลยครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับอัพคีนำไปเลยคีนำเบิ้ลตามสำหรับคู่หู kale คาริคู่นี้นะครับเพราะว่าเขาเนี่ยเบิ้ลเก่งอยู่แล้วเบิ้ลทั้งแบบเบิ้ลไม้ตายเบิ้ลอะไรก็แล้วแต่อย่างน้อยเนี่ยการตีเบิ้ลธรรมดาเนี่ยมันตีเบิ้ลเก่งอยู่แล้วและเป็นสีฟ้าด้วยนะครับเป็นสีฟ้าหมายความว่ามี พลังจากกระดานเนี่ยเป็นการติดเบิ้ลดังนั้นตัวเนี้ยอัพคีนำเบิ้ลตามจะดีสุดนะครับแล้วก็เรื่องของทีมก็เยอะนะเพราะเป็นคู่หูซุปเปอร์ไซย่าแห่งจักรวาลที่หกนะพวกเพียวไซย่าอะไรอย่างนี้มันเยอะไหมมันเยอะนะแต่ว่ามันก็เก่งในแค่แบบพวกทีมจักรวาลทีมจักรวาลหกหรือว่าทีมเพียวไซย่าทีมจอยฟอร์สอะไรเช่นนี้ไม่ได้แบบว่าอ่ามีทีมเยอะแล้วจะไปได้ทุกที่นะไม่ได้ขนาดนั้นนะครับถือว่ากลางๆผมว่ากลางๆอยู่เล่นได้อย่างน้อยไม่เล่นในทีมโกเบฟ้าได้ผมก็โอเคนะ แบบเต็มที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ก็โอเคแหละ เอาละครับเราจะมาเล่นกับด่านฉลองหกปีนะเป็นด่านที่เราจะเจอกับพวกโกคู ยู ไอ และเบต้า อี โอ หมายความว่า kale คารินี่คือแบบได้ผลพอได้เต็มๆนะครับได้การันตีเบิ้ลเพราะว่ามันเจอเพียวไซย่าไงจากความสามารถสุดท้ายของมันนะครับมันมีการันตีเบิ้ลไม้ตายด้วยดังนั้นเนี่ยคลิปนี้จะเป็นการ showcase ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบคิดว่าอยู่ที่ว่าดวงในการติดเบิ้ลเราจะมาหรือเปล่า แต่ถึงแม้ดวงเราไม่มาผมก็เชื่อว่าตัวมันน่าจะตีไม้ตายไม่ต่ำกว่าสามครั้งอะนะอืมเพราะว่าตัวนี้มันตีไม้ตายได้แบบสูงสุดน่าจะกี่ครั้งวะห้าไหมโอเคมานะครับ อันนี้ก็ลิงก์กับโกเบฟ้าไปก่อนเดี๋ยวเรารอคู่ลิงก์อย่าง kale คาริตัวสีเขียวตัวนี้นะครับได้ค่อนข้างจะ full link ตรงนี้เราก็ต้องรอวน turn ใหม่แต่ว่านี่ได้ประมาณสี่ลิงก์ก็ถือว่าไม่แย่นะครับลิงก์กับโกเบฟ้านะมา ช่วงแรกก็จะดูเหมือนว่าจะได้ไม้ตายใหญ่ค่อนข้างจะยากอยู่เนาะเพราะว่ามันยังไม่ได้การบวกคีอะไรเท่าไหร่นะครับอ่ะ defense สำหรับการเปิดมาตั้งต้นแสนหก โคตรน้อย แสนหกตั้งต้น อันนี้เรายังไม่เลือดต่ำกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ยังไม่ถึงนะครับ เพราะเราเลือดต่ำกว่านี้มันก็จะได้ เอ ดี เค Defense เด้งขึ้นด้วยนั่นเองโอเคมาโดนเตะไปก่อน สี่หมื่น อีก สี่หมื่น อย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ยต่ำกว่า หกสิบหก แน่นอน เปิดมาตีสี่ล้านเจ็ดนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเราเลือดต่ำใน turn เมื่อกี้เลยหรือเปล่านะ ผมผมจำไม่ได้ว่า passive มันนับใน turn หรือเปล่าวะเออ อันนี้เบิ้ล high chance นะครับโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดแล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นการติดเมื่อเจอเพียวไซย่าการันตีแน่นอน หรือไม่ก็เป็นจาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเลือดต่ำอะนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงตอนนี้คือด้วยความที่ว่าตัวแม่งตีเบิ้ลเก่งอะบางทีแค่เราแบบเล่นไม่ต้องมันไม่ไม่ได้มานั่งนับอะไรเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันตีเบิ้ลจาก passive ข้อไหนไง เราอาจจะไม่ต้องมานั่งนับว่ามันติดจากตอนไหนอะไรยังไงนะเพราะว่าตัวแม่งตีเบิ้ลแบบไม่ต่ำกว่า สองสาม ครั้งอยู่แล้วสำหรับไอ้คู่หู kale คารีคู่นี้นะครับ นะแต่ว่า damage ที่แบบเฮ้ยมันได้อยู่นะ damage ตั้งสี่ล้านเลยนะโอ้โดนเตะแสนแปด โดนเตะเกือบตายแต่ damage จากท่าเล็กทีละสี่ล้านสี่ล้านเหรอ แล้วแม่งตีแบบตีเบิ้ลอุ้ย ดีนะดีดีนะอาจด้วยความที่ว่าเราเลือดต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ มั้ง ต้องรอดูตอนมันกลับมาครั้งใหม่นะครับถ้าคู่นี้กลับมาใหม่เนี่ยมันจะได้ run passive เลือดต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ แน่นอนได้ buff damage เพิ่มขึ้น เดี๋ยวเรามาดูตอนมันกลับมาครั้งใหม่ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหโกคู ยู ไอ แล้วเป็นสีเขียวด้วยไง เป็นสีเขียวซะด้วยเราไม่ไหวอะดิมาครับทุกคนเรากลับมาใหม่เนาะโอเค รอบนี้ก็คือเราจะได้ไม้ตายใหญ่ค่อนข้างจะง่ายขึ้นแล้วจากการที่เราโจมตีบ่อยๆนะครับยิ่งโจมตีบ่อยยิ่งบวกคินะเมื่อกี้ตีประมาณสี่ครั้งได้มั้งสี่ครั้งสามครั้งก็คือได้อย่างน้อยได้คีขั้นต่ำคือบวกสามและบวกสามบวกสี่แล้วก็คือเห็นไหมว่าจะเก็บไม้ตายใหญ่เลยค่อนข้างจะง่ายกว่า turn ที่แล้วแหละนะครับเก็บง่ายมากเก็บง่ายขึ้นเยอะเลยไป เก็บไม้ตายยี่สิบสามคิเกือบยี่สิบสี่นะครับ ลิงก์กับภูเวฟ้าได้ประมาณนี้เนาะสี่ลิงก์เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับอันนี้ผมมี item กัน damage ทับกันอยู่ก็เลยไม่ต้องกลัวตายอ่ะ defense ขึ้นมาหลักสี่แสนอันนี้เป็นตอนเราเลือดต่ำด้วยแล้วก็ผลจากการ stack มาจาก turn เมื่อกี้ด้วยนะครับจากตอนแรกเนี่ยเปิดมา defense แค่แสนหกใน turn แรกหลังจากผ่านไป turn หนึ่งเนี่ยเรียกได้ว่า defense เขาก้าวกระโดดมากเลย จากแสนหกไปสี่แสนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันยิ่งตีบ่อยใน turn เนี้ย defense หลังจากการโจมตีในแต่ละครั้งของ turn เนี้ยมันก็จะขึ้นไปเรื่อยๆแบบขึ้นไปจากสี่แสนเป็นสี่แสนห้าเป็นห้าแสนเป็นห้าแสนห้าเป็นหกแสนอะไรก็วานไป damage แปดล้านสี่ ไม่มี sup นะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ย มันไม่ได้แย่นะนี่ ตีโคตรแรง เบิ้ลธรรมดาเข้าไปครับ แต่มีเบิ้ลอันนี้อันนี้จะเบิ้ลเกตเกตแชนไม่ติดแน่เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดอันนี้เบิ้ลการันตีเมื่อเจอจักรวาลนะครับจักรวาลกับเพียวไซย่าแล้วก็สามารถมีจักรดานเพิ่มได้ ดูซิว่าจักรดานจะติดไหมจักรดานเวลประมาณเวลห้าเนี่ย อ่ะมาครับเห็นไหม damage จากเบิ้ลท่าเล็กก็ห้าล้านนะทุกคน ท่าใหญ่แปดล้านท่าเล็กห้าล้านคือด้วยความที่ว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเน้น stack defense ดังนั้นเนี่ยเราจะคาดหวังให้เวลามันติดเบิ้ลมันจะมันจะตีแล้วมัน damage จะเพิ่มไม่ได้นะตัวนี้มันเวลามันติดเบิ้ลเนี่ย damage ไม่เพิ่มที่เพิ่มอย่างเดียวคือเพิ่ม defense แต่ว่า damage ของมันน่ะถึงมันจะคงที่นะแต่ว่ามันก็ทำหลักสี่ล้านห้าล้านซึ่งผมมองว่ามันไม่น่าเกลียดเลย คือมันแรงของมันอยู่แล้วนะสี่ล้านห้าล้านเนี่ย ด้วยความที่ว่าตัวนี้มันมีความสามารถในการตีไม้ตายที่ถี่ครับ ถ้ามันจะตีหลักห้าล้านสี่ล้านเจ็ดเลยอย่างเงี้ยแต่มันตีต่อ turn สามสี่ครั้งอ่ะผมว่าแม่งดีเลยไม่น่าเกลียดเลยเว้ย ดูทรงคือ damage แม่งแบบ พอๆกับพวกแปดปีภาค Z เลยอ่ะดูดิ แปดปีนี่ก็มันก็เน้นตีถี่ใช่ไหมตีถี่เหมือนกันตีแรงเหมือนกัน แม่งความสามารถแม่งเหมือนเหมือนกันเลยนะพูดถึงแล้วนะครับแปดปีกับไอ้คู่หู kale คาริ LR คู่เนี้ยอ่ะลองแบบไม่ full link แล้วกันลองแบบอย่างเงี้ยอ่ะลองนี้ไปเลยลิงก์แค่กับคู่หูของเขานะครับลิงก์เกือบ full เนาะ defense ตอนนี้ ห้าแสนสอง นะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นเวอร์ชันที่ว่าเราเลือดไม่ต่ำกว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความว่า damage จะ drop ลงมาด้วย damage drop defense drop นะครับ ถ้ามันเลือดต่ำเนี่ยมันจะ defense มากกว่านี้ด้วยนะ น่าจะไปหลักเจ็ดแสนเลยนะผมว่า อันนี้ damage ก็ drop มาหลักหกล้านนะครับจาก turn เมื่อกี้ที่มันตีแปดล้าน นี่แหละคือตัวมันอ่ะผมก็แอบเสียดายนะตัวมันจะแรงก็ต่อเมื่อมันเลือดต่ำอ่ะ มันจะเก่งก็ต่อเมื่อเขาเจ็บตัวนะแต่ถ้าเขาเลือดเต็มเขาแบบ สุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างเงี้ยไม่เจ็บไม่ปวดมันก็แบบมันก็ยังไม่ได้โชว์พลังเต็มที่ แต่ถึงแม้จะไม่ได้โชว์พลังเต็มที่ก็ยังดูโอเคนะเนี่ยเบิ้ลไม้ตายเล็กสี่ล้านได้ผมว่าแม่งใช้ได้นะครับ ด้วยความที่ว่าเออยิ่งมันติดเบิ้ลมันยิ่ง damage เพิ่มขึ้นเนาะก็เลยอาจจะแรงขึ้นทุกครั้งที่มันตีเบิ้ลถ้าไม่ตาย แล้วหลบก็แบบ หลบก็แบบว่าไม่ใช่เล่นๆนะมันหลบเป็น ยู ไอ ดูดิ นี่ไงหลบคือนอกจากว่า หนึ่งอย่างที่มันดีกว่าตัวแปดปีภาค Z ผมกล้าพูดเลยก็คือความสามารถในการหลบนะครับ คือถึงแม้มันจะมี defense ขึ้นไวแต่ว่ามันสามารถตายได้ไงอย่างตัวแปดปี defense ขึ้นไวจริงแต่มันก็สามารถตายได้ด้วยกว่าว่ามันไม่ได้มีการ damage หรือว่าการ์ดแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยบางโอกาสนะครับคู่หูคู่เนี้ย kale คาริเนี่ยมันยังสามารถใช้ดวงจากการหลบได้แล้วดวงเนี่ยไม่ได้ดึงไม่ได้ดึงเอามาใช้เยอะเพราะว่าโอกาสในการหลบมันคือ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับมันเกือบ great chance ครับคราวนี้ก็จะมาเล่นในด่านด่านของเจ็ดปีนะก็เป็นด่านที่ยาวขึ้นมานิดนึงนะคิดว่าน่าจะได้ stack อยู่นานเหมือนกันนะครับ เอ่อก็ข้อเสียนะครับจะบอกว่าข้อเสียของไอ้เจ้า kale คาริเนี่ยก็เหมือนกับตัวของแปดปีภาค Z ที่ว่าช่วงเริ่มต้นเนี่ย อาจจะโดนเจ็บนะครับ แล้วมันยิ่ง บังคับให้คู่หู kale คาริเนี่ยในช่วงเริ่มต้น turn เนี่ยเล่นดักหน้าไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าดักหน้ามันโดนเจ็บอยู่แล้วต้องให้พวกเขาอ่ะพวกเธอเนี่ยไปเก็บช่องสองช่องสามก่อนไป stack passive ของมันก่อน stack defense ก่อนนะครับไม่งั้นคือ defense มันไม่เยอะไม่ไม่ไหวจริง คือมันต้องไปเล่นช่องสองจริงอ่ะแต่ไปเล่นช่องสามกว่าจะวน turn ใหม่ก็ใช้เวลาอีก เดี๋ยวจะกว่าจะ defense สู้กับด่านได้มันก็ไม่ทันนะครับบังคับเล่นช่องสองจริงๆในช่วงเริ่มต้น แล้วพอหลังจาก stack มาสักตีไม่ตายสักห้าครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็คิดว่าน่าจะพอมี defense ที่แบบว่า เอามาเล่นช่องหนึ่งได้แล้วนะครับโอ้โหดูมันตีเบิ้ลดิอะไรวะนั่นน่ะ <laughs> ตีเบิ้ลนี่แบบจากสี่ล้านเจ็ดนี่ damage ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเป็นห้าล้านแล้วนะครับผมเพราะว่าท่าเล็กเขาบวก เอ ที เค เรื่อยๆทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละ เนี่ยพอยิ่งตีไม้ตายพอยิ่งโจมตีเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งเริ่มที่จะ ถึกขึ้นมาแล้วสามารถรับการโจมตีได้สามารถเอาไปเสี่ยงหลบได้แล้วนะครับอะไรแบบนี้ดังนั้นเนี่ยข้อเสียของคู่นี้เลยอย่างที่ผมเห็นไปอย่างง่ายๆก็คือช่วงเริ่มต้นมันมันบางนะครับช่วงเริ่มต้นคือโดนแตะตัวไม่ได้เลยอย่างน้อยขอให้มันเก็บ passive ก่อนนะถึงจะสามารถเล่นได้แบบสบายตัวขึ้นนะครับเก็บ passive หลบอะไรก่อนเก็บ defense ให้มันหนาขึ้นก่อนไม่งั้นเล่นไม่ไหวจริงฮะผมไม่รู้นะว่า turn นี้ผมจะตายหรือเปล่านะ มีสิทธิ์ตายได้ครับโอ้ยมีสิทธิ์จริงดิมันมีสิทธิ์นะเนี่ยไม่ใช่ไม่มีนะเนี่ยล้านแปดครับ โกเบฟ้าเบอร์ไวของเราด้วยความที่ว่าไม่ได้ตีท่าใหญ่แล้วก็ไม่ได้ลิงก์กับใครเลยนะครับ กลายเป็นตัวละครบางตัวหนึ่งของทีม โดนไม่ตายไหมอย่าโดนแล้วกันโอเคไม่โดนงั้นรอดไปครับไม่ใช่อะไร ด้วยความที่ว่าไอ้คู่หูเคลคาริมันต้องเลือดต่ำเพื่อเก่งอ่ะผมก็ผมก็ต้องมานั่งพยายามให้มันเลือดแม่งต่ำนี่แหละฮะเลยเป็นข้อเสีย แต่เอาจริงเวลาคุณเล่นอยากจะผ่านจริงนะคุณไม่ต้องจำเป็นต้องให้มันเลือดต่ำก็ได้เว้ยคุณก็แค่แบบเล่นตามที่ สถานการณ์มันเป็นไปนะครับเพราะว่าตอนมันเลือดไม่ได้ต่ำมันก็มันก็พอโอเคถึงแม้ damage อาจจะไม่แรง defense อาจจะไม่ได้เพิ่มแต่ผมว่ามันก็พอดูโอเคแหละไม่ต้องจำเป็นต้องไปไปไปพยายามเลือดต่ำก็ได้นะครับเดี๋ยวจังหวะไหนมันเลือดต่ำเองเนี่ย มันจะเป็นจังหวะที่เราแบบ ไม่ไม่ได้คาดคิดอะแล้วพอเราไม่ได้คาดหวังให้มันเป็นอะแล้วพอมันแรงขึ้นมัน defense มันหนาขึ้นเนี่ยมันก็ดีขึ้นเอง งั้นก็ปล่อยไปได้ครับไอ้เรื่องการเลือดต่ำไม่ได้สำคัญที่ต้องทำขนาดนั้น แต่ถ้า ถ้าเรากะเป็นเรากะจังหวะแล้วมันทำแล้วมันเล่นสบายขึ้นใน turn หน้าแล้วก็แล้วก็ทำได้นะครับแต่เอาจริงคือเราไม่ได้มานั่งคิดหรอกว่าเออจะต้องจัดอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้นะเล่นแบบตอนเลือดเต็มก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ อย่างน้อยมันยังสามารถมีโอกาสหลบของมันอยู่ไง แต่ดูทรงคือเราเราก็ยังเลือดไม่ต่ำนะเออเราก็ยังไม่ต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะเดี๋ยวครั้งนี้ผมจะต้องใช้ item หน่อยแล้วครับผมไม่งั้นไม่ไหวฮะขอใช้ item กัน damage ไปก่อนละกันโอเคมา แล้วก็เล่นไปเลยช่องหนึ่งดักหน้าให้ทีมไปเลยครับ defense ก็สี่แสนเห็นไหมก็เนี่ยดูถึกขึ้นมาเยอะเลยตอนแรกแม่งแค่แสนกว่าเปิดมาเธอแรกมันจะแสนกว่าเท่านั้นนะอันนี้คือแบบหลังจากเอาจริงเลยผมบอกเลยว่าหลังจากแม่งผ่านไปแค่คืนเดียวแม่ง defense จากแสนหนึ่งแม่งขึ้นไปหลักสี่แสนได้แบบ easy อ่ะ คือมันแบบว่ามันว้าวเหมือนกันนะพูดถึงแล้วนะครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ damage ก็นี่คืออันนี้คือ damage ตอนยังไม่ได้ buff เพิ่มนะครับก็ยังทำหกล้านได้ซึ่งมันก็ไม่ได้น่าเกลียด ตีเบิ้ลท่าเล็กก็สามล้านสี่ล้านนะครับพอทำ damage ได้พอ พอพอได้เลยนะใช้ได้เลย damage ของมัน อ่ะถ้ามันคีอ่ะมันจะได้มาก เลยแนะนำอย่างยิ่งให้อัพคีนำไงมันจะสามารถทำ damage ได้ดีมากเลยนะครับเวลาเขาติดคีบ่อยๆอย่างเงี้ย เป็นตัว damage ของทีมก็ได้นะเป็นกึ่งๆสายแบบสาย fighter อะประมาณนั้น fighter เน้นพลิ้วเน้นหลบเน้นหลีกอะไรก็ว่านไปครับสายทำลายล้างในฮอนไคฮะ <laughs> ติดฮอนไคช่วงนี้เลยเอาคำพูดจากฮอนไคศัพท์ต่างๆจากฮอนไคมาพูดบ่อยแม่ง อุ้ยเลือดต่ำเลยรอบนี้ครับเลือดต่ำนะฮะ เราได้เลือดต่ำแล้วครับผมจังหวะนี้ฮะ เราได้เลือดต่ำแน่นอนนะครับผมโอเคงั้นก็ถือว่าดีเลยเพราะว่าเดี๋ยวจังหวะ turn หน้าแปดปีจะวนกลับมา support ให้กับคู่หูเคลคาริซึ่งจะเป็นจังหวะที่ดีมากๆผมจะเล่นอย่างนั้นให้ทุกคนดูว่าพอมันเลือดต่ำแล้วพอมี support แล้วพอมีคู่ link damage จะเท่าไหร่ผมบอกเลยว่ายังไงคุณก็ต้องพร้อมแล้วล่ะ <laughs> เพราะผมพร้อมมากไปเบเกต้า standby ซะ ทำหน้าที่ของเจ้า support ให้กับทีม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงล่ะเดี๋ยวผมจะเล่นอย่างนี้นะผมจะเล่นลิงก์กับไอตัวแปดปีแล้วกันเพราะว่ามันได้มันได้ link damage มากกว่าในตอนนี้แต่จริงๆอ่ะเล่นช่องสองได้ full link แต่ผมเกรงว่าเราจะไม่ทันได้โจมตีก่อนไงเพราะว่ามันจะโดนดักหน้ากันตายก่อนก็เลยอย่างนี้ละกันเล่นช่องหนึ่งไปเลยลิงก์กับแปดปีเบต้านะครับได้ลิงก์ซูเปอร์ไซย่ากับลิงก์ LR ซึ่งมันค่อนข้างจะสำคัญกว่าในแง่ในแง่โชว์ damage นะไปครับเพื่อความชัวร์ในการอยู่รอด item ทับไปเลยอย่างน้อยให้ชัวร์ว่าเราจะได้โชว์ damage ก่อนก่อนจะจบคลิปนะครับเป็น damage ก้อนโตขนาดเนี้ยจะทิ้งลงได้ยังไงทุกคนไปครับมาลองดูกันว่า damage ใน turn นี้จะเท่าไหร่แต่ก่อนจะไป defense หกแสนนะครับ defense หกแสนผลจากการ stack และผลจากการเลือดต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ นะครับไปมาลองดู damage กันว่า damage จะเท่าไหร่ฮะ damage อยู่ที่ ฮึบ อ่าสิบล้านเกือบสิบล้านเป๊ะๆเลย สิบล้านเป๊ะๆไม่ได้สิบล้านบวกบวกมานิดนึงอ่ะสิบล้านแสนกว่านะครับในขณะที่ว่าเราลิงก์เราลิงก์กับแค่แปดปีเบต้านะถ้าเกิดว่าลิงก์กับไอตัว kale คาริเขียวน่าจะ damage ขึ้นมาหลักสิบเอ็ดล้านสิบสองล้านได้เบิ้ลไม้ตายเป็นหกล้านนะครับ damage drop มาเยอะเลยแต่ว่าก็ยังไม่น่าเกลียด เพราะมันเบิ้ลไม้ตายถี่อยู่แล้วนะจากหกล้านก็เป็นหกล้านสามนะ damage ขึ้นเรื่อยๆจากการติดเบิ้ลไม้ตายนะครับจากท่าเล็ก ก็เป็นอะไรที่ดูดีมากๆเนี่ยถ้ามันตีเบิ้ลทีๆแล้วมันติดคีกันเก่งอ่ะตอนนี้คือจาก damage จากท่าเล็กนี่จะไปเจ็ดล้านแล้วนะถ้ามันติดเบิ้ลซับอีกอ่ะผมว่า damage จากท่าเล็กแม่งขึ้นไปเจ็ดล้านเลยเว้ยตอนเนี้ย เบิ้ลไหม โอเคหมดแล้วนะครับ <laughs> นี่แหละฮะอันนี้ก็คือความความแรงและความถึกของเขานะครับ LR เคลคารินะครับได้เลยดีเลย แล้วก็คิดว่าหลังจากยิงไม้ตายไปวัน สามสี่ รอบเมื่อกี้ defense น่าจะไปหลัก หลักเกือบล้านแล้วมั้งผมว่านะอุ้ยโอ้เบต้าติดเบิ้ลซะด้วยเก้าล้านหนึ่งนี่คือแบบว่าไม่ได้ใช้บอลเกงกี่นะฆ่าตายก่อนนะครับ เอาไม่ตาย แม่งไม่ตาย โอ้โหเล่นเลยทำไมวะนั่นนั่นเหลือนิดเดียวเองอะ แต่ก็ยังไม่ตายจริงนะเออเบต้ายังไม่ตายจริงโดนเตะห้าหมื่นนะครับ โอเคถือว่าเก็บบอลเกงกี่ไว้ใช้ตอนวนกลับมาใหม่ <laughs> ไม่ตายได้ไงไม่รู้เหมือนกัน ไปเลยเอ้ยโกคูเบต้าโดนบอลเกงกี่เข้าไป ฟึบอ่าติดคินะครับได้สามหลอดอ๋อคิ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำงานก็มานะครับคิเวลเจ็ดหรือเวลหกเนี่ยมั้งตัวผมเองอ่ะติดคินะครับถือว่าเป็นดวงดีคิเวลหกเองเออติดเฉยเลยมาทุกคน turn สุดท้ายของเราและอันนี้คือผมทำเลือดต่ำไม่ได้ก็จะกลับมาเป็นเวอร์ชันที่แบบว่าแข็งแกร่ง เลือดเต็ม หมายความว่ามันก็ไม่ได้มันก็จะไม่ได้แรงเต็มที่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับอย่างที่ผมบอกไปว่ามันไม่จำเป็นต้องทำขนาดนั้นเว้ยไอการเลือดต่ำอะไรของไอ kale คาริเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องทำคือถ้ามันทำได้มันดีไหมมันดีนะครับมันจะได้แบบว่าเออตีตีแรงขึ้น defense เยอะขึ้นเอาสบายใจได้มากขึ้นแต่ในในในการพูดถึงแล้วอ่ะถ้าไม่ต่ำก็ไม่ได้ไม่ได้แบบทำให้แบบแม่งตัดตัดสินแบบแพ้ชนะได้แบบทันทีอ่ะไม่ได้ขนาดนั้นมีผลไหมมีผลนะครับแต่ถามว่ามากไหมผมมองว่าไม่ได้มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยังไงอ่ะเราก็ต้องให้เขาไปเล่น stack ก่อนในช่วงเริ่มต้นไงแล้วพอ stack มาสักระยะหนึ่งเนี่ย defense มันก็เนี่ยมันก็หลักหกแสนได้นะครับหกแสนเจ็ดแสนได้เหมือนกันแล้วก็จะมีโอกาสในการหลบที่บิวมาตั้งนานแล้วด้วยโอกาสหลบก็เยอะเห็นไหมติดหลบสองรอบเลยนะครับมันก็เล่นได้แปดล้านเก้านะฮะ นั่นแสดงว่ามีซับจากเบต้าแล้วมันเลยตีแรงไป ขอคิขอเบิ้ลให้มันแบบ damage output แน่นๆเพื่อนอืมมาแล้วหนึ่งฮะตีไม่เข้าเลยสีเขียว สีเขียวปะทะสีฟ้าต้องคิเท่านั้นนะเพื่อนไปครับห้าล้าน combo กัน คู่หูพี่น้อง อืม เอ้ยมาแล้วฮะ ชงให้หน่อยชงให้หน่อยเออชงให้แปดปีหน่อยเดี๋ยวแปดปีปิดฉากให้ครับเดี๋ยวแปดปีจะปิดฉากด้วยบอลเกงกี่กัน เพราะเราค้างร่างเบต้ามาสอง turn แล้ว ปกติเบต้าผมมาได้ซับแล้วก็ตายแต่วันนี้ได้อยู่สอง turn เลยถือว่าเป็นโชคที่ดีมากพูดโชคดีเสร็จแม่งโดนแม่งโดนลุมตีตาย โอ้โหโดนพลังยัดเข้าไปเก้าแสนแต่ว่าฉันไม่เป็นอะไรหรอกเพราะฉันน่ะคือประธานบริษัทยังไงหรอนั่นแหละครับอันนี้ก็คือคลิปของ LR เคลคาริฟ้า EZA นะครับนับว่าผมประทับใจมากนะคืออย่างรู้กันว่าเออทีมเขาเองอาจจะไปได้ไม่เยอะแต่ด้วยคำที่ว่ามันเล่นในทีม Joy Force โกเบฟ้าได้แล้วทีมโกเบฟ้าผมว่าตอนเนี้ยเป็นทีมที่ไม่น่าเกลียดเลยเพราะมันมีพวกแปดปีมาเล่นด้วยกันได้ไงแปดปีเล่นกับเขาได้และมันอยู่ในทีมโกเบฟ้าได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือถ้าคุณคิดจะหยิบมาเล่นนะคุณอยากจะเล่นมันนะคุณเล่นได้นะคุณสามารถจากทีมโกเบฟ้าไปลงด่านยากเลยเช่นด่านเลโซนเซลเลโซนเซลแม็กอะไรก็วานไปยิ่งด่านที่ว่ามันไม่ได้ห้ามเราหลบแบบมันจะเก่งและเทพมากเพราะว่าแม่งหลบ หกเปอร์เซ็นต์ แม่งหลบเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ โอกาสหลบก็เยอะ defense ก็เยอะตีก็แรงเบิ้ลก็ถี่คือมันดีมาก ขอแค่คุณหยิบโอกาสหาโอกาสให้ตัวเนี้ยไปเล่นน่ะมันจะได้เฉิดฉายมากกว่าที่เราคิดเอาไว้นะครับซึ่งผมมองเลยว่าบอกเลยว่าประทับใจมากนะครับตัวละครตัวนี้ไม่ได้แย่เลยไม่ได้แย่สักนิดเดียวนะครับก็ถ้าเกิดว่าใครลองเล่นไปแล้วมีความเห็นยังไงอยากจะแชร์ตรงไหนมาลองพูดคุยกันได้นะครับคลิปนี้ก็คือจบตรงตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กันได้คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมไปแล้วฮะสวัสดีครับผมเจอกันฮะ บาย